มาครับ วันนี้อันออกตลาดไปปะใส่มะบวบนะครับ อันตางภาษากลางมันก็ฮ้องบวบ แต่เฮาไปพ้อเหมือนกั๋น ปะโต้ มะบวบบ้านเฮานะ ตังเพ่เฮา อะหยังก็ มันจะมีสองแบบเนาะ มะบวบกับมะน้อย แต่ถ้าบ้านเฮามะน้อยนั่นเป๋นเหลี่ยม แต่ถ้าเป๋นมะบวบนี่ มันก็จะเป๋นนั้นกลมๆ จะอี้เนาะ แก๋งใส่ผักละนะครับ อ่อยผักละ ใส่อันเห็ดน้อยนะครับ ตุ๊บจะไคร้ใส่ ตำน้ำพริกนะครับ พริกห้า เกี๊ยหอมนะ เอาไปต้ม ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาผักโจนเข้าไปนะครับ เอามะบวบโจนเข้าไป กลิ่นมันก็จะหอมออกมานะครับ ก็ดู